จะไปทางต้นฝา
ผลักฝา ผลักฝาสิ
เอาฝาหลักเชือกด้วย เอาฝาเธออยู่นี่
ทำไมอ่ะเออเชื้อก็ไม่ผักอ่ะ
เดี๋ยวช่วยผลักเอาไว้หน่อย
ไปปลูกบ้านไหมเอากรอกน้ำ
ป๋า ไปเล่นผักสองคนพ่อลูก
เล่นผักกันสามคนพ่อลูก
อย่าง
อยากเล่นโหนแล้ว เห็นเขาโหนอยากเล่นแล้ว
นี่มันดึงกางเกง ไอ้อ้วนดึงกางเกง
เดี๋ยวเท่านะ
ดึงกางเกงป๋า
ป้าป๋ามันคือชิบหาย อะไรไหน
ได้นะคนก็ไม่รู้ ก็หนูไม่เล่นเอง